สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้นะคะครูอ๋อมมาชวนเด็กๆเรียนหน่วยของเล่นของใช้ด้วยกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ เด็กๆรู้กันหรือเปล่าเอ่ยว่าของเล่นกับของใช้เนี่ยค่ะ เขาแตกต่างกันอย่างไร อ่าเดี๋ยววันนี้ครูอ๋อมมีคำตอบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากของเล่นก่อนนะคะ ของเล่นก็คือสิ่งของต่างๆเนี่ยแหละค่ะ ที่เด็กๆสามารถนำมาใช้เล่นได้ โดยจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กๆนะคะ ส่วนของใช้ก็เป็นสิ่งของต่างๆ ที่เรานำมาใช้งานในชีวิตประจำวัน และทำให้เราได้รับความสะดวกสบายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ เด็กๆลองช่วยครูอ๋อมนึกสิคะว่า ของเล่นเนี่ยถ้าเราแบ่งตามรูปร่างรูปทรงเรขาคณิต จะมีอะไรบ้างที่เป็นทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยม เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวมาช่วยครูอ๋อมคิดนะคะ สำหรับวงกลมของครูอ๋อมนะคะ ก็จะมีห่วงยาง ลูกฟุตบอล แล้วก็กลองนั่นเองค่ะ ของเด็กๆล่ะคะ ส่วนสี่เหลี่ยมของครูอ๋อมก็มีไม้บล็อก แล้วก็ตัวต่อ สามเหลี่ยมก็จะมีของเล่นชุดสามเหลี่ยม แล้วก็พีระมิดค่ะ เด็กๆหาได้ตามครูอ๋อมหรือเปล่า ของเด็กๆมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะ อ่า เด็กๆลองสำรวจดูในบ้านของตัวเองสิ หรือว่ามีอะไรที่เด็กๆนึกออกอีก ลองตอบเอาไว้ในใจ หรือว่าตอบกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปช่วยกันตามหาของใช้ที่มีรูปทรงเรขาคณิตกันดีกว่าค่ะ ก็มีวงกลมสี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมเช่นเคยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากวงกลมของครูอ๋อมนะคะ ก็จะมีนาฬิกา แว่นขยาย แล้วก็พัดลมค่ะ ส่วนสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะมี โทรทัศน์ หนังสือ โทรศัพท์มือถือ สามเหลี่ยมของครูอ๋อมก็มีกรวย หมวกปาร์ตี้ แล้วก็หมอนค่ะ ของเด็กๆล่ะคะ มีอะไรนอกเหนือจากครูอ๋อมหรือเปล่าเอ่ย ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เด็กๆ เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองตลอดเวลา เพราะว่าอันตรายหรือว่าอุบัติเหตุเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเลยนะคะ รวมถึงการเล่นของเล่นก็เช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าของเล่นชนิดไหนที่เด็กๆจะต้องระมัดระวังและเล่นอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะคะ เริ่มจากของเล่นที่มีขนาดเล็กเลยค่ะ อาทิเช่นลูกปัดหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการร้อยเพื่อเสริมพัฒนาการเนี่ยนะคะ เด็กๆไม่ควรนำเข้าปากหูหรือว่าจมูก เพราะว่าอาจจะเข้าไปติดได้นะคะ ทำให้เด็กๆเกิดอันตรายหายใจไม่ออกนะ ต่อไปเป็นของเล่นที่ต้องใช้แรงในการเล่น มีความคมหรือว่ามีน็อตเป็นส่วนประกอบ เด็กๆต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในการเล่น เล่นแค่พอดีกับแรงนะ ไม่ให้เล่นเกินแรงของเราหรือว่าไปสัมผัสจนได้รับอันตรายนะคะ ของใช้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักใช้ให้ถูกวิธี และใช้อย่างปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่า ของใช้มีอะไรบ้างที่เราต้องระมัดระวังและใช้งานอย่างไร เริ่มจากอย่างแรกเลยนะคะ เป็นของใช้ส่วนตัวค่ะ ของใช้ส่วนตัวเนี่ยนะ เด็กๆไม่ควรนำไปใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะ ซึ่งก็ได้แก่แปรงสีฟัน ช้อนส้อม แก้วน้ำ ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดตัวหรือผ้าเช็ดหน้านะคะ เป็นของใช้ส่วนตัวเราต้องใช้แค่เราไม่นำไปใช้ปะปนกับเพื่อนๆหรือว่าคนอื่นๆนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูซิของมีคมที่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง เวลาเด็กๆใช้ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะคะ ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะ อาทิเช่นกรรไกร คัตเตอร์ มีด แม้กระทั่งดินสอค่ะ เด็กๆเห็นไหมว่ามีความแหลมคม ขณะที่เด็กๆใช้เด็กๆก็ต้องระมัดระวัง ส่วนอุปกรณ์ที่มีความคมต่างๆ ถ้าไม่จำเป็นเด็กๆก็ไม่ควรจะใช้ด้วยตนเองนะคะ ของเล่นหรือว่าของใช้ก็ตาม เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย จัดให้เป็นหมวดหมู่ เพื่อให้ดูเรียบร้อยแล้วก็สะดวกต่อการใช้งานนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้จักของเล่นของใช้ วิธีการเล่นอันตราย หรือว่าการเก็บรักษา เด็กๆก็อย่าลืมนำไปใช้ด้วยนะคะ ก่อนจะลากันไปวันนี้ ครูอ๋อมก็มีเพลงหนึ่งเพลงมาชวนเด็กๆร้องด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเด็กๆร้องไปพร้อมๆกับครูอ๋อมเลยนะคะ one two three go เก็บของไว้ให้ถูกที่ เก็บดีๆ อย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคน เด็กๆทุกคนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี เด็กๆอย่าลืมไปหัดร้องกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูอ๋อมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คำศัพท์น่ารู้ Toy Toy แปลว่าของเล่น Play Play แปลว่าเล่น Shape Shape แปลว่ารูปร่าง Clean Clean แปลว่าความสะอาด